Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place.
เครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ และเครือเซ็นทรัลได้ลงพื้นที่รณรงค์และสำรวจอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการและมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็นพร้อมจัดการประชุมและเสวนาในโครงการรณรงค์สำรวจเพื่อให้เกิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เตรียมพร้อมรองรับการเปิดประเทศ เปิดการท่องเที่ยวในรูปแบบวิถีปกติใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
Thailand, the land of the free, from mountains to
กราบเรียนว่าตอนนี้ พวกเรานะครับเนี่ยคณะมนุษย์ล้อครูอัดทูตอารยสถาปัตย์ก็มาทัวร์จังหวัดเชียงใหม่เป็นการท่องเที่ยวที่ให้มนุษย์ล้อทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุพิการผู้ใช้รถเข็นทุกรูปแบบเนี่ยได้มีโอกาสออกจากบ้านมาเดินทาง ปฏิบัติภารกิจประจำวันแล้วก็มาท่องเที่ยวได้
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
ก็ต้องขอขอบคุณครับทางสสสนะครับที่ให้การสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับมันเป็นการซึ่งซึ่งการพัฒนาศักยภาพของทูตเนี่ยมันจะช่วยให้ทูตเนี่ยกลับไปที่พื้นที่ของเขาเองแล้วก็ไปพัฒนาในจังหวัดของเขาเองได้
เพราะฉะนั้นผม ถือว่าบริษัทแอร์เอเชียเป็นบริษัทที่เราควรจะให้รางวัลกับเขาในเรื่องของการส่งเสริมการจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก โดยเฉพาะการขึ้นเครื่องบินของบริษัทแอร์เอเชียที่เราขึ้นทุกวันเนี่ยได้รับการบริการที่ยอดเยี่ยม และทำให้เรามีวันนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์สังคมที่ดีในวันหน้าขอบคุณครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design ที่นอกจากจะทำให้คนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ ไปเที่ยวชมกันได้ โดยสะดวกและปลอดภัยแล้ว ยังมีธรรมชาติที่สวยงาม และมีเรื่องราวที่ควรค่าแก่การไปทัศนศึกษาเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ ในสวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นสี ประเพณีนั้นเป็นสง่า
แล้วนี่อย่าลืมนะนี่ย้ำว่าอยู่บนเนินเขาบนดอยเนี่ยแต่เขาทำเนี่ยมาตรฐานทางลาดใช่ไหมคือทั่วไปเราเจอมักจะเจอทางลาดชันและชันมากด้วยเพราะเขาไม่ได้ใช้หลักการออกแบบที่ถูกต้องไงเขาเรียกว่าต้องใช้หลักการออกแบบที่ไม่พิการอย่างนี้อาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ยทางลาดนี่เป็นต้นแบบได้เลยมาตรฐานนะและที่สำคัญอยากจะให้ดูนะห้องน้ำอ่ะจัดเต็มมากเลยนะ
ใจมี friendly design ตามสไตล์ล้านนา
หลังจากที่เราไปที่ Canopy Walk เสร็จปุ๊บ เราก็มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ ทุกท่านมานี่จะบรรยายให้ท่านเห็นตั้งแต่ก่อกำเนิดต้นไม้มีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์ยังไง แล้วก็คือเราจะมี โฟร์ ดี Museum สำหรับเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เด็กๆจะสนใจกันมากเป็น วี ที อาร์ อะไรเงี้ยนะคะ
ทำบุญ ทั้งงานปล่อยหลวงคุยสลากปักตุง
ค่ะอย่างห้องนี้นะคะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ จากภาพปกติมันจะเคลื่อนไหวได้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้หน่อย
ไปกินเส้นข้าวซอยรวดแวะพอปอยหัตถกรรมบ่อสร้าง มาแล้วท่านบอกผิดหวัง ไปพอคนงามขี่รถถีบตามจ้อง มาแอวเมืองเหนือเยือนที่ล้านนาเชิญชวนท่านมาพักผ่อนหย่อนใจ
ยุคหินเลยนะคะ มนุษย์เราเนี่ยนำประโยชน์จากไม้มาใช้ประโยชน์นะคะ เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ว่าพอเริ่มมีการล่าอาณานิคม เขาก็จะเอาพืชแต่ละของท้องถิ่นย้ายไป ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำลายป่ากันไปเรื่อยๆนะคะ คือพลาสติกนะคะเราก็พยายามจะต้องลด ก็แน่นอนหลายคนไปช้อปปิ้งก็จะมีถุงผ้าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเยี่ยมชมเราเนี่ยนั่นแหละคือกระบอกเสียงที่จะไปช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุ์พืชของบ้านเรา
นี่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เมืองที่หลายภาคส่วนช่วยกันปรับปรุงและพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้พร้อมรับการเปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยวในแบบวิถีปกติใหม่เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
แอร์เอเชีย
และเครือเซ็นทรัล
สนับสนุนการจ้างงานคนพิการ ส่งเสริมสิทธิ ความเสมอภาคเท่าเทียม เย
มี friendly design ตามสไตล์ล้านนา
้
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope you're amazed by our wonderful, friendly designs. No one shall be left behind. Here comes the light that will shine our way. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.